สวัสดีครับ ผมพ่อใหญ่จ๋า ไทบ้านเขาสิเอิ้นพ่อใหญ่ข้อง อยู่บ้านนาบัว ตำบลห้วยยาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เริ่มเฮ็ดเกษตรนี่คนก็ต้องมีความฝันเนาะ เฮามีความฝันของเฮา ฝันว่าจั่งซั้นจั่งซี้แล้วแต่แต่ละคนฝันไป คันบ่มีความฝันก็บ่มีแนวทางเนาะ คนเฮา ต้องมีความฝัน แต่ทีนี้ว่าขึ้นอยู่กับว่าฝันแล้วฝันเล่นๆหรือสิฝันอีหลี นี่ก็ฝัน อยากได้นั่นอยากได้นี่เฮาก็ต้องเฮ็ดตามที่เฮาฝันไว้ อันนี้ฝันมันก็เลยเป็นจริง มันบ่ได้แค่ฝันเพ้อเจ้อ ฝันที่เป็นจริงคือฝันที่เราทำฝันที่เราลงมือทำมาลงมาเฮ็ดมื้อแรกปีแรกนี่ ก็เป็นความฝัน ที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงมา นอนอยู่ในบ้านนอนหลับฝันนั่นก็เป็นความฝันแต่เป็นความฝันที่ภาคภูมิใจ เพราะหยังเพราะว่าโตตั้งใจสิเฮ็ดตามรอยพ่อแล้วพ่อก็มาเยือนถึงว่าเป็นความฝันแต่ก็ภูมิใจตอนแรกๆเลย ที่ว่าอยากเฮ็ด เพราะว่า บ่อยาก ไปหาเงินบ่อยากให้เงินมาหาเฮามั่ง เฮ็ดจั่งใดเงินจั่งสิมาหาเฮา ก็ลองเฮ็ดเบิ่งมันก็เป็นไปได้เพราะว่าเขาเจ้ารู้หม้องกิน เขาเจ้าก็มา ซื้อนั่นซื้อนี่โตอยู่บ้านโตก็เก็บ ผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่ไปมื้อหนึ่งก็ 300-400 บาทบ่ขาด ปลูกซำมะปี <laughs> ปลูกอันใดปลูกหม้องใดได้ก็ปลูกไปทั่ว ดอกไม้ เฮาก็รู้จัก ละมุด ข่า อยู่นี่ก็มีที่2 ไร่ บักพริก ขจรหรือว่าไอ้ มันมีสองชื่อบางคนก็เอิ้นสลิด บางคนก็เอิ้นกระจรนี่เฮ็ดกินได้หลายอย่างนะ และอีกอย่างมันเป็นพืชสมุนไพร ความต้องการในหมู่บ้านเฮาก็หลายนะ บ่พอกันนะซุมื้อนี้บ่พอกัน เก็บไปผู้ละ50 บาท50 บาทถามว่า5-6 คนก็ได้ละ300สิไปหาหยังกรุงเทพเนาะ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งเป็นหยังต้องปลูกพยายามสิขยายเรื่อยๆเพราะว่าพืชพวกเนี้ยมันบ่มีหนอนบ่หยังไปยุ่งกับมัน เฮา บ่ต้องใช้สารบ่ต้องใช้หยังปลูกแล้วก็ปล่อยธรรมชาติมันอยู่ชั้นล่างมันบ่ไปยุ่งกันดอก และอย่างนี้ไอ้พวกนี้ก็เป็นหยังจังขยายไว้หลายๆเพราะว่าหอยมันกินหอยมันมากินไอ้พวก และก็อีกอย่างมันปลูกร่วมกันได้โดยที่ว่าเฮาเหยียบมันบ่เป็นหยังเฮาย่างเหยียบได้ นี่ก็คือผักกูดเนี่ย ผักกูดเฮาก็แซมไปมันอยู่นำกันได้เนาะมันบ่ผิดกัน ก็อันใดแซมได้เฮาก็แซมไปปลูกกล้วย ปกติเฮาปลูก ต้นหนึ่งนี่คือทางหลังนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่จากทฤษฎีเก่านี่เฮาปลูก หลุมละต้น หลุมละต้นเวลามันออกเครือมันก็ออกเครือเดียว หมายถึงกอละเครือ แต่ถ้าเฮาปลูก3ต้น ทฤษฎีใหม่ ถ้าปลูก3ต้นเวลามันออกมันออก3เครือ หลุมละ3เครือ ถ้าในพื้นที่100ไร่ เฮา ไอ้พื้นที่1ไร่เฮาปลูก100ต้น100หลุมเนาะเฮาก็สิได้100เครือแต่ถ้าเฮาปลูก3เฮาก็สิได้300เครือต่อ1ไร่ เนี่ยเพิ่มเฮาเพิ่มหาวิธีเพิ่มถามตัวเองนะเฮาก็ มาตอบจังซี่เลย บักพริกเฮาก็ หาวิธีคือว่าเฮาถ้าโดยทั่วไปบักพริกนี่เวลามันเป็นแมงเป็นหยังเนี่ยจังซี่ สิ่งที่เฮาสิต้อง เฮ็ดต่อไปก็คือฉีดยานั่นยานี่ยานู่นแม่นบ่ล่ะ เสียเงินเขาก็สิมาแนะนำโอ้ยพี่ต้องฉีดอย่างนั้นอย่างนี้นะมันถึงจะ เป็นผลผลิตที่ดีสวยงามว่าซั่น เป็นนี่เป็นกุ้งแห้งกุ้งอันนี้มันเป็นกุ้งแห้งไง สร้างมันเถอะปล่อยมันมันสิแห้งมันสิเฉาก็สร้างมันเฮาเอาอันที่ดี เฮาบ่ต้องไปเปลืองโตเพราะเฮาใช้สารเคมีเฮาเปลืองโตเอง แล้วก็อีกอย่างมันก็เป็นพิษตกค้างในร่างกายของลูกค้าเฮา ถากหญ้าให้มันนี่เฮาก็ปลูกของให้มันอยู่ใต้ราวผ้าเฮาย่างเหยียบได้มันบ่เป็นหยังเฮาปลูก คนมักปลูกนี่บ่ผิดหวัง ถางหญ้าเสร็จอ้าวพออันนี้หมดแล้วเฮาก็เอาอันอื่นมาหมุนเวียนต่อไปเฮาสิปลูกอิหยังอีก เฮาก็คิดของเฮาก็ มันบ่ยากดอกเฮ็ดเกษตรบ่ยาก ชีวิตเนี่ยบ่ต้องมีหยังว่าเอาจังซี่ง่ายๆเอาไปใส่แค่ว่า1ถูกดีกินได้ไม่หลงทางถูกคือหยังถูกมันทุกอย่างเนี่ย ไปกินผักไปกินหยังเนี่ยไปกินหน้าอำเภอเนี่ยบ่มีไผจับ ไปกินยาบ้าหน้าอำเภอที่ <laughs> สมัยแต่ก่อนไปเก็บกาแฟอยู่สุราษฎร์ ไปเก็บกาแฟมันก็ใบมันก็คล้ายๆกันนี่โอ้ยมีแต่มดแดงมันอยู่ในต้นกาแฟ โตก็มานึกว่า อันนี้มันคล้ายๆกาแฟ ต่อไปเฮาก็สิเลี้ยงมดแดงเลี้ยงมดแดง บ่ต้องหาซื้อยากเฮาไปเอาในป่า เอามาก็มาเคาะ ก็ขี้กระดอกกระเดือนหรือว่าเขียดกบที่เฮาเลี้ยงไว้ในสวนนั่นเฮาถากหญ้าถึงมันตายนี่ เฮาก็เอามาใส่งามไว้นี่ก็ ผักกูด ผักกูดนี่ซื้อมาจากเมืองกาญเฮาก็ต้องมาค่อยๆขยายไปเฮาสิซื้อเทื่อเดียวให้เต็มสวนนี่มันเป็นไปบ่ได้เงินมันแพง ต้นละ5 บาทต้นน้อยเดียว ก็ต้องค่อยๆไอ้ตัวนี้เดี๋ยวจักหน่อยเราก็ใส่เหล้า ใส่เหล้าไปช่วงที่ว่าดอกกระจรเราบ่ทันใหญ่ได้ผลผลิตเราก็สิปลูกอย่างอื่นไป สร้างให้เป็นธรรมชาติ เผิ้งถามว่าเผิ้งมันสิรู้ได้จั่งใดหม้องอยู่อ้าวเวลาเราได้ไอ้พวกไอ้เขาเอิ้นอิหยังรังเก่าๆมันเราก็เอามาถูมาไถไว้นำง่าไม้มันสิได้กินไปเองพวกนี้ สิได้กินของมันไปเอง มันก็สิเรียนรู้ของมันไปเอง จั่งว่าไอ้ ผึ้งโกนนี่ ผึ้งโพรง เราก็สิเฮ็ดคือฝรั่งเขาเฮ็ด ฝรั่งเขาเฮ็ดเขาก็ตอก กล่องให้มัน เดี๋ยวต่อไปเราก็สิเฮ็ดกล่องไว้จุดต่างๆให้เขาอยู่ จั่งซี้ ต้นบักเขือต้นบักพริกที่ว่าเรา มันหมดอายุแล้ว มันก็เป็นภาระ ส่วนมากเขาว่าภาระ เกษตรเก่าๆนี่เขาว่าเป็นภาระ โอ้วุ่นวายยุ่งยาก เบื่อขี้เกียจ เพราะว่าเรา เบื่อพวกมัน แต่นี่เราเบื่อแล้วเราเฮ็ดวิธีใดให้เรามักมันได้ เราก็มาดัดแปลงเฮ็ดจั่งซี้ เนี่ยเราก็หายเบื่อมันแล้วมาเห็นบ่ง่ายบ่เกษตรบ่ได้ยาก มันยากอยู่ที่สมองที่เราคิดเนี่ย ถ้าสมองเราคิดให้มันโปร่งโล่งมันก็โปร่งคันเราย้าน บางคนคิดว่า ถ้าเราปลูกบวบเนี่ยโลละเท่าไหร่เราจะได้เท่าไหร่ แล้วจะไปขายที่ไหน ขายที่คนนั่นแหละ มีคนหม้องใดก็มีการกินหม้องหั้น อันนี้เราปลูก มีคนแนะนำว่า ไอ้ผักหวาน มันอยู่นำกันได้ ในเฟซเขาแนะนำมานี่ก็ลองเบิ่ง ผักหวาน ปลูกในตา พอปลูกในตานี่เราเบื่อหม้องนี้เราย้ายได้นะ ตามธรรมชาตินะที่เห็นมานะผักหวานนี่บ่มักดินทราย มักดินเหนียวมักดินหินอยู่นำภูนำหยังนะ เกษตรนี่เฮ็ดแล้วนะ อันดับต้นๆเลยนะสิ่งที่คุณจะได้ คือความสุข อันดับแรกเลยคุณได้ความสุขแน่นอนคุณไปสุขไสก็บ่ซ้ำสุขอยู่บ้าน เพราะสุขอยู่บ้านมันอยู่ทั้งตระกูลอยู่ทั้งพ่อทั้งแม่ จั่งซี้เราก็ ปลูกไว้ให้มันเป็นฮ่มเพราะหยังพอต่อไปในอนาคตข้างหน้าผักที่เราบ่พอขายน่ะ เราเฮ็ดจั่งใด มันบ่มักที่แจ้งมันมักที่ฮ่มเราต้องเฮ็ดฮ่มให้มัน เฮ็ดฮ่มให้มันถ้าสมมุติว่าถ้าเราขึงสแลม มันก็ฮ่มนะแต่ว่ามันบ่ได้ประโยชน์แถมเราต้องเสียเงินซื้อ เราเฮ็ดจั่งซี้แหละปลูกบวบให้มันเป็นฮ่มแม่นบ่ล่ะ เราบ่ต้องเสียเงินซื้อบวบ เพราะว่าบักบวบนี่เราหาไสก็ได้ เม็ดแก่ๆเราก็เก็บไว้ เก็บไว้เฮาก็มาปลูกนี่มันขายได้เนี่ย ห่มของผักสมมุติว่าเฮาสิปลูกผักกูดสิเฮารู้แล้วว่าผักกูดมันมักห่ม เฮาซื้อแสลมมาเฮาก็ต้องลงทุนซื้อแสลมอีก มันเสียรายได้แต่ผสมผสานคือว่า ผสมผสานถ้าในเมื่อผสมผสานเฮาก็สามารถปลูกได้ เนาะดอกขจร ในช่วงที่ว่า ข้างล่างยังบ่ทันได้นี่เฮาก็ ดอกขจรเฮาปลูกไว้อีกหน่อยมันก็ขึ้นเฮาก็พันขึ้นมา จักหน่อยมันก็สิขึ้นมามาแทนบวบบัดนี้ ในอนาคตบักบวบมันหมด บักบวบหมดลูกแล้วปึ๊บตัวนี้ก็สิขึ้นมาแทนบักบวบ เพราะว่าน้ำเน่าน้ำเสีย อยู่ในนี่มันบ่มีน้ำเน่าเพราะว่าน้ำเน่ามันบ่แม่นเสียมันดี อยู่นี่น้ำเน่าบ่แม่นเสียนะดีเพราะว่า ขี้ปลาขี้กุ้งขี้หอยเนี่ย มันสิเกิดให้น้ำเสียแต่ว่ามันสิเกิดประโยชน์กับเฮา มันสิเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยเพราะว่าเฮาไปหดผักหดหยังมันสิเป็นปุ๋ย นะ มันก็บ่มีน้ำเสียแล้ว น้ำดีเด้แม่นบ่ <laughs> เฮาบ่ได้เปลี่ยนในธรรมชาติมันเปลี่ยนของมันเองน้ำดีนะ โอ้ยคุณน้ำเสียแล้วคุณจะทำยังไงหมู่เจ้าสูบถิ่มหมู่ข่อยโอ้ได้ประโยชน์ บ่หอยมันกิน แล้วที่นี่ของพวกนี้เฮาบ่ต้องไปเสียเงินซื้อ บ่ต้องไปซื้ออาหารมาให้ เฮาเอาธรรมชาตินี่ให้มันนี่ มันก็กินธรรมชาติลงทุน0 บาท เพียงแต่ว่าเฮามีแหล่งน้ำให้มัน แหล่งน้ำก็บ่ได้เฮ็ดยากเฮ็ดง่ายๆขุดลงไปตามที่เฮาต้องการเอาพยางปู หลังจากพยางปูเฮาก็เอาดินใส่คือธรรมชาติดินทับลงไป ก็เป็นธรรมชาติแหละ แมงดอกแมงดาก็มีถามว่าเลี้ยงว่าบ่ได้เลี้ยงแมงดามันบินมาอีก มันมามันก็มาไข่นำผักตบผักหยัง เดี๋ยวมันก็กินพวกฮวกพวกหยังมันโดยธรรมชาติ นี่เฮาเลี้ยงแบบบ่ขี้ถี่ ปล่อยให้ มันเป็นวงจรของมันให้มันเป็นระบบนิเวศ เงินหายากบ่บ่ยาก อย่าไปซีเรียส แค่รับธรรมชาติให้ได้รับความธรรมดาให้ได้ แล้วเฮาก็ประยุกต์ใหม่เฮาคิดใหม่ เนี่ยหัวปี นี่เบิ่งใกล้ๆหัวปีนี่ปกติเฮาฟันถิ่มเนาะเนี่ยหัวปีของไอ้กล้วยหอมนี่เฮาฟันถิ่มแต่ตอนนี้มีค่าแล้วบ่ต้องถิ่ม นี่แหละมันกำลังสิคิดเฮ็ดเพราะว่ากุ้งเนี่ยกุ้งกับหอยขมเฮาเนี่ยหอยจูบเฮาเนี่ยเนาะ มันสิเป็นสัตว์ขี้อาย ปูกุ้งหอยขมนี่สิขี้อายแต่ว่าคันเฮาสิสร้างบ้านให้มันไปเรื่อยๆนี่เฮาบ่โทษหาทุน และอีกอย่างหนึ่งถ้าเฮาขุดสระให้มันปึ๊บ เนี่ยของพวกนี้เฮาก็ มันบ่มีหม้องปลูกเด้ถ้าเป็นสระหมด บ่อกุ้งกำลังสิเฮ็ดอยู่ใต้นี่ แต่ว่าเราต้องใส่ท่อ ใหญ่เติบฝังไว้ใต้ดิน เพราะว่าเราสิ ขุดสระเราสิบ่มีหม้องปลูกผักนะก็เลยคิดว่าต่อไปต้องฝังท่อใต้ดิน ใต้สปริงเกอร์ตัวนี้แหละก็ขุดลงไป บัดนี้พอเราฝังท่อแล้วเราไปเฮ็ดปากประตูไว้เอาอิฐบล็อกก่อเป็นประตูไว้ สำหรับเราลงมา สิมุดมาใต้ดินเนี่ยเป็นขอมดำดิน <laughs> แต่ทั้งเทิงนี้เราสิกบ ไว้คือเก่าเพราะว่า เราสิบ่มีที่ปลูกผักต่อไปถ้าขุดเป็นสระ อันนี้ก็บ่อทดลอง เป็นหยังต้องเฮ็ดหลังคาเพราะว่าบ่อทดลองนี่ สิลองทดลองเบิ่งเพราะว่ากุ้งมันบ่มักความร้อน มันมักความเย็น น้ำต้องเย็นอยู่ตลอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันขี้อาย กุ้งขี้อายตัวก็พยายามเอาจากธรรมชาติมาทดลองเบิ่ง สองอันนี้แต่ก่อนมันเป็นเป็ดไก่ นี่ตอนนี้โละไก่กับเป็ดออกแต่ว่าบ่ได้หมายถึงเลิกเลี้ยงแต่ว่าชั่วคราวเฮาสิโละออกชั่วคราวตอนที่เฮาสร้าง บ่อให้กุ้ง ทีนี้ก็เป้าหมายที่สองก็คือว่านี่ ทั้งนี้มัน3เมตร 3 เมตรก็เลยว่าสิให้ไก่กับเป็ดอยู่หม้องเก่า แต่สิแบ่งเป็น2เมตรนี่ ปูพื้น ทุนใจ อันดับแรกเลยต้องทุนใจ มีเงินเป็นร้อยล้านก็เฮ็ดบ่ได้เด้คันบ่มีใจ สำคัญที่สุดคือทุนใจทุนหายากก็ยากหาง่ายก็ง่ายว่าทุนใจนะ ทุนเงินน่ะบ่จริงๆแล้วผมก็บ่มีทุนนะผมบ่มีเงินแต่ว่าผมมีใจ ถ้าผมมีใจแล้วทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้ คนบ่มีใจเกิดขึ้นบ่ได้ ทุนใจเด้อครับสำคัญที่สุด